เมื่อเราเจออะไรผ่านหูผ่านตา ก็ต้องรู้จักสังเกตสังกา เพราะสิ่งเหล่านั้น มันอาจจะแฝงไว้ด้วยธรรมะให้ข้อคิดแก่เราได้ แม้แต่ตัวเราก็มีธรรมะ คือความเป็นอนิจจัง ซึ่งบางคนก็อยู่ได้ยันเป็นหนุ่มเป็นสาวเฒ่าแก่ แต่บางคนก็อยู่ได้แค่หนุ่มสาว บางคนก็อยู่ได้แค่กลางคน ตายไปก่อน เหตุนั้นเมื่อเราเจอสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้าง จะมีธรรมะทั้งหมด พุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีตรงไหนที่ไม่มีธรรมะ แม้แต่ตัวเราเอง อย่างเมื่อสมัยที่พระพุทธเจ้าที่จะปรินิพพาน คืนนั้นก็ปรากฏว่ามีพระท่านเสียใจบางรูปที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้ ก็พากันมาดูแลเข้าเฝ้าปฏิบัติพระพุทธเจ้ากันเต็มลานไปหมดที่เมืองกุสินารา อยู่ต่อมาก็มีชายผู้หนึ่งชื่อราธะ นายราธะนี่ก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าป่วยตัวเองยังไม่ได้บวช ก็เลยขอเข้าไปบวช พระอานนท์ก็ห้ามไว้ตอนนี้พระเจ้าท่านประชวรทรงอาพาธ ไม่ควรที่จะรับแขกต่อไปแล้วที่พระเจ้าท่านทราบว่าอะไรอานนท์ให้ราธะเข้ามา มาหาเรา เมื่อเข้ามาแล้วพระเจ้าก็บวชให้ ถือว่าเป็นองค์สุดท้ายที่บวชต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า เมื่อราธะท่านบวชเสร็จ ท่านก็ออกไปหาที่จงกรมในกลางคืนนั่นเอง องค์อื่นก็มาคอยประชุมกันปฏิบัติพระพุทธเจ้าแต่ราธะนี่ไปเดินดุมๆ เดินจงกรมไปจงกรมมา พระก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า โอ้ พระองค์นี่มีพระรูปนี้บวชใหม่ แต่ไม่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์เลย ไม่มาเข้าเฝ้าคอยปฏิบัติดูแลพระองค์ พระองค์พระเจ้าก็บอกว่า เอาเธองานไปเรียกราธะที่บวชเมื่อกี้มานี่ดิราธะก็เข้ามา พระเจ้าได้ข่าวว่าเธอไม่จงรักภักดีต่อเราใช่ไหม เปล่าพระเจ้าค่ะ และทำไมเธอไม่เข้าเฝ้าเราอย่างกับภิกษุทั้งหลายเล่า ราธะท่านก็บอกว่าผมเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ และพระองค์ก็จะนิพพานอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ผมคิดว่าจะต้องรีบทำความเพียรทำความดีให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าราธะเดอเธอทำดีที่สุดแล้ว เธอถือว่าบูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง เธอเป็นผู้ที่ไม่ประมาทให้พระภิกษุทั้งหลายเอาเยี่ยงอย่างพระราธะ ท่านก็เดินไปเดินมาทีนี้ทางที่ท่านเดินเนี่ยมันมีพุ่มไม้บ้าง บางที่ก็สว่างบางที่ก็มืด ท่านก็เอาดวงจันทร์ที่ลิบหลีสว่างบ้างลิบหลีบ้างพิจารณาว่าชีวิตคนเรามันมีลุ่มๆดอนๆบางทีก็ดีแสนดีแต่บางครั้งก็มีเมฆหมอกมาบังมีมลทิน เหมือนกับชีวิตเรานั่นเอง ท่านเอามาพิจารณาเป็นอารมณ์ จนกระทั่งได้เป็นพระอรหันต์หมดกิเลสหมดอาสวะไป ต่อหน้าที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นั่นเอง ถือว่าเป็นพระสาวกองค์สุดท้ายที่บวชต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า ถามว่าทำไมท่านจึงบรรลุพระอรหันต์ช้าและเป็นองค์สุดท้าย ก็เพราะว่าท่านปรารถนาไว้กับพระอัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะนี่ตรัสรู้ก่อนเขา แต่ท่านเป็นน้องตรัสรู้ทีหลังสุด เนื่องจากว่าท่านทำบุญไว้ อธิษฐานในชาติปางก่อน พี่ชายขอถวายก่อนได้บรรลุก่อน ท่านได้ถวายสุดท้าย ก็เลยได้เป็นพระสาวกองค์สุดท้ายนั่นเอง เจริญพร